ศจพ.ตำบลคลองมะนิง อำเภอเมืองปัตตานี การขับเคลื่อนการดำเนินงานในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับพื้นที่ ตำบลคลองมานิง อำเภอเมืองปัตตานี วันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.นายเสวต เพชรนุ้ย นายอำเภอเมืองปัตตานี ต่อผอ.สปก.อำเภอเมืองปัตตานี มอบหมายให้นางสาวณัฐวดี พรหมปลัด ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลคลองมานิง หัวหน้าทีมปฏิบัติการ ตำบลคลองมานิง พัฒนาการตำบล เกษตรตำบล ผอรพ.ตำบลคลองมานิง ผู้ใหญ่บ้านกำนัน บัณฑิตอาสา และบัณฑิตแรงงาน ทีมปฏิบัติการ ตำบลคลองมานิงลงพื้นที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ตำบลคลองมานิง เพื่อสอบถามปัญหาความต้องการและกำหนดแนวทางวางแผนช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนผู้ตกเกณฑ์ TPMAP ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลคลองมานิง โดยทีมปฏิบัติการตำบลได้เข้าไปพูดคุย สอบถามปัญหาความต้องการ ประเมินศักยภาพเบื้องต้นของครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อจะหาทางออกในการแก้ปัญหา วางแผนช่วยเหลือช่วยดังนี้
มิติด้านรายได้
ครอบครัวนาง ฟารีดะ หยีนิงอสามีเสียชีวิตเนื่องจากโรคโควิด-19 เธอกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลลูก3คน ปัจจุบันประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า ส่งมอนกัดยะลา ประสบปัญหาด้านเงินทุนหมุนเวียน และจักรเย็บผ้าที่เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินเสียทำให้ต้องส่งจ้างตัดเย็บ ตนเองได้เพียงกำไรส่วนต่างจากการขายต่อ ให้ความช่วยเหลือ การส่งเสริมอาชีพเย็บผ้าโดยการจัดหาทุนหมุนเวียน และซ่อมจักรเย็บผ้าในโอกาสต่อไป เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายมีรายได้เพิ่มขึ้น ครอบครัวนางสาวรอฮานิง ดอลออาชีพรับเลี้ยงเด็กสามีเสียชีวิตจากโรคโควิด มีความถนัดด้านการเพาะปลูก สนใจเข้าร่วมกลุ่มส่งเสริมอาชีพทางการเกษตร ให้ความช่วยเหลือ ปัจจัยการผลิตการปลูกผักสวนครัว และสมัครเข้ากลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร ครอบครัวเจ๊แยหยีสามาแอ ไม่มีอาชีพ อาศัยอยู่คนเดียว มีญาติข้างบ้านคอยดูแล ให้ความช่วยเหลือประเภทสงเคราะห์ ครอบครัวนายแวสมาแอร์ มือราเฮง อาชีพ รับจ้างกรีดยางที่มาเล แต่เนื่องจากสถานการณ์ระบาดโควิด-19 ทำให้ขาดรายได้ ให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริมปัจจัยการผลิตพืชผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และแนะนำการทำบัญชีครัวเรือน การออมเงิน มิติด้านสุขภาพ นางแวคือทรงแวจิ หญิงสูงอายุวัย 71 ปี ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ปัจจุบันอาศัยอยู่กับลูกสาวในบ้าน ต้องการรถเข็น ให้ความช่วยเหลือโดยการประสานสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ขอรับสนับสนุนรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยต่อไป ทีมปฏิบัติการตำบลคลองมานิงพร้อมที่จะขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาล ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น อย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ